ในยามเช้าของวันพระเดือนสิบสอง แสงอาทิตย์อ่อนโยน สาดส่องผ่านใบโพธิ์ใหญ่ที่ต้นศักดิ์สิทธิ์แห่งวิหารหลวงใจกลางกรุงเก่า เสียงระฆังทอแววสั่นสะเทือน ดุจดังคำเตือนจากสวรรค์ บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของธูป กำยาน จันหอม และเสียงสวดมนต์นุ่มนวลของสามเณรในชุดจีวรสีขาว ที่นั่งล้อมวงกันภายใต้ร่มไม้ มุ่งมั่นเข้าสู่ภาวนาอย่างสมาธิ พระโพธิสัตว์ ผู้เป็นทั้งพลังแห่งความเมตตา และผู้สืบทอดธรรมอย่างลึกซึ้ง มีนามว่าสิทธัตถะ ผู้ซึ่งเคยหลอมรวมกายใจ ผ่านหลายภพหลายชาติ เพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก และนำพาพวกเขาสู่ทางสายกลาง ในครั้งอดีตอันไกลโพ้น ณ เมืองเวสาลี สิทธัตถะในวัยหนุ่มเคยเป็นเจ้าชายผู้มียศใหญ่ แต่หัวใจกลับเต็มเปี่ยมด้วยเมตตาไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อลาวัลย์แห่งสงครามและโรคระบาดฆ่าชีวิตผู้คน ชายหนุ่มผู้นี้ได้ยอมสละตำแหน่งและยศศักดิ์เดินทางไปยังหมู่บ้านที่ห่างไกล แม้ต้องเผชิญอันตรายจากพวกโจรป่าและโรคร้าย ตลอดการเดินทางนั้น เสียงขับขานธรรมของท่านดังก้องไปยังผืนป่าและท้องฟ้า รับรองว่าชีวิตทุกชีวิตมีค่าและคู่ควรแก่การช่วยเหลือ ภายในวัดป่าสะอาดที่เขาอาศัย สิทธัตถะได้บ่มเพาะความรุ่งโรจน์ทางจิตวิญญาณ ผ่านสมาธิขั้นสูงที่ชาวบ้านมุ่งหน้าเพื่อขอคำชี้แนะ หลายครั้งเขาต้องต่อสู้กับภาพมายาต่างๆของจิตใจ ที่ท้าทายความเมตตาและความเข้มแข็ง มีบ้างที่ความทุกข์และความเสียสละแทบจะชำรุดหัวใจ ทว่าเสียงพระพุทธดำรัสในอดีตชาติของท่านยังคงดังอยู่ไม่หยุดว่า ความรักที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน คือหนทางสวรรค์เหนือทุกภัย เรื่องราวพราวพรางด้วยปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อเด็กน้อยป่วยหนักใกล้ตายณหมู่บ้านหนึ่ง สิทธัตถะได้นำพาน้ำจากแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์มารดน้ำชีวิต ความเจ็บปวดค่อยๆคลายลง ภายใต้ร่มเงาของต้นศรีมหาโพธิ์ทั้งหมู่บ้านได้สัมผัสกับพลังแห่งความเมตตาที่แผ่ซ่านอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ครั้งหนึ่งในยุคปัจจุบัน เรื่องซับซ้อนของกรรมและลิขิตได้เชื่อมโยงชะตาของสิทธัตถะกับหญิงสาวชื่ออรไทย ผู้เป็นครูสอนศิลปะในโรงเรียนเล็กๆ ณ ชายขอบกรุงเก่า อรไทยผ่านการฝึกจิตและเจริญวิปัสสนาควบคู่กับสอนธรรมะให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ความรักและเสียสละ แต่ชีวิตของเธอกลับเต็มไปด้วยความล่มจมจากความทุกข์และปัญหาครอบครัว ในคืนหนึ่ง ขณะที่อรไทยนั่งสมาธิใต้แสงจันทร์เต็มดวง ความทรงจำของอดีตชาติกลับชัดเจนกว่าเดิม เธอเห็นภาพซ้อนของสิทธัตถะที่เคยช่วยเหลือผู้คนบนถนนโลกโบราณ และลิขิตแห่งกรรมที่ผูกหัวใจของเธอไว้กับชายหนุ่มผู้หนึ่ง ชายที่เคยเป็นศัตรูในชาติอดีต แต่กลายเป็นเพื่อนร่วมทางในปัจจุบัน ช่วงเวลานั้นเอง มารผู้ซึ่งเป็นจอมปั่นป่วนทางจิตวิญญาณปรากฏขึ้น ท้าทายและกระตุ้นความกลัว ความโกรธและความลุ่มหลง อรไทยและสิทธัตถะต้องเรียนรู้การปล่อยวาง และใช้ปัญญาสอนสั่งใจตนเอง ผ่านบทเรียนอันลึกซึ้งของพระพุทธเจ้า คือมรรคมีองค์แปดและความจริงอันประเสริฐสี่ประการ จุดสุดยอดของเรื่องเล่าเกิดขึ้นเมื่อทั้งสองต้องร่วมมือกันในการปกป้องหมู่บ้านจากภัยธรรมชาติที่แสนโหดร้าย น้ำท่วมและลมพายุทำลายที่พักพิง แต่ด้วยจิตใจบริสุทธิ์และความเมตตาอันลึกซึ้ง พวกเขาส่งผ่านพลังแห่งสมาธิและการสวดมนต์ร่วมกัน ทำให้ท้องฟ้าเปิด ฟ้าหยุดร่ำไห้ และสายธารกลับสู่ความสงบอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์นั้น อรไทยได้สำนึกถึงคำสอนที่ลึกซึ้ง ว่ากรรมไม่ได้เป็นเพียงผลของความดีความชั่ว แต่เป็นสายใยจักรวาลที่ผูกพันทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ให้อยู่ในวงจรของความรักและการเคารพต่อกัน ความสูญเสียที่ผ่านมาและปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น เป็นสะพานสู่การตรัสรู้ครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ ประตูสู่ความสงบและสวรรค์เปิดออกกว้าง เมื่อสิทธัตถะและอรไทยได้ยืนหยัดบนเกาะกลางแห่งความเมตตาและปัญญา ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งบารมี ดุจดังองค์พระผู้ตรัสรู้ที่ผสานกับพลังแห่งเทพเทวาที่คอยปกปักรักษาพุทธศาสนา เรื่องราวนี้จบลงที่บทสรุปแห่งความเข้าใจในกฎแห่งกรรม และความเมตตาอย่างลึกซึ้ง เส้นทางสู่การตรัสรู้ไม่ได้เกิดขึ้นในชาติใดชาติหนึ่ง หากแต่เป็นการรวบรวมทุกชาติก่อน ผ่านการเสียสละและความรักอันไม่มีประมาณ เพื่อให้ชีวิตหนึ่งได้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง และก้าวไปสู่การบรรลุธรรมที่แท้จริงอย่างไม่สิ้นสุด